อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับครูเองช่องDAONUEA Channel นะครับ10 อันดับกล้อง Action Camera รุ่นไหนดี ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ กล้อง Action Camera เป็นกล้องประเภทหนึ่งที่มีแนวคิดในการบันทึกประสบการณ์ทำให้เราได้สัมผัสถึงเหตุการณ์ที่สมจริงมากขึ้น เสมือนว่าคุณกำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นขณะชมภาพที่บันทึกจากกล้อง Action Camera เช่นการขับรถจักรยานยนต์ การวิ่ง การปั่นจักรยาน หรือภาพบันทึกจากมุมมองของนักกีฬา ในกีฬาหลายชนิด เช่น สกี ดำน้ำ แข่งรถครับผมกล้องชนิดนี้มีหลายรุ่นนะครับที่สามารถบันทึกวิดีโอด้วยความละเอียดสูงถึง 4K ในการถ่ายมุมกว้างและคุณสมบัติในการสั่นภายในตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับกล้อง Action Camera ยี่ห้อดังอย่าง GoPro และก็ Osmo นะครับ หรือแม้แต่กล้องที่คุ้มค่าคุ้มราคาโดยผู้ผลิตจากประเทศจีนกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน แล้วในคราวนี้จึงขอแนะนำนะครับ 10 อันดับกล้อง Action Camera ยี่ห้อไหนดีนะครับในฉบับปี 2020 นี้นะครับถ้าหากพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากอันดับที่ 10 SJCAM รุ่น SJ4000 Air 4K กล้องรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้หัดเริ่มต้นที่จะเริ่มใช้งานนะครับ ถ่ายได้ชัดในระดับ 4K กันน้ำได้ลึก 30 เมตร เป็นกล้อง Action Camera ตัวแรกของใครหลายๆคนที่หันมาสนใจในกล้องประเภทนี้ ถึงแม้จะมีราคาที่ไม่สูงมาก แต่สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่แพ้กล้องยี่ห้ออื่นที่มีราคาสูงกว่า แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆ แถมมาอย่างครบครัน เพื่อให้คุณได้ใช้งานอย่างหลากหลายยิ่งขึ้น เช่น เคสกันน้ำ ตัวจับแฮนด์จักรยาน กล้องรุ่นนี้นะครับ มีขนาดจอ 2 นิ้ว และสามารถบันทึกภาพความละเอียด 4K ได้ที่ 30 เฟรม per sec แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ 60 เฟรม per sec ที่มีความละเอียดสูงสุด 1080 แล้วก็สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 30 เมตร เมื่อใส่เคสเสริม และที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อควบคุมหรือสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันของ SJCAM ได้อีกด้วย อันดับที่ 9 EKEN H9R 4K กล้องรุ่นนี้คุณสมบัติครบเครื่องควบคุมด้วยรีโมทแบบไร้สายEKEN H9R 4K เนี่ยนะครับ เป็นกล้อง Action Camera อีกรุ่นหนึ่งของ EKEN ที่มียอดขายถล่มทลาย ด้วยราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและคุณสมบัติที่เหลือล้น จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครหลายคนอยากจะลองใช้กล้อง Action Camera ในการบันทึกช่วงเวลาที่น่าสนใจของตนเอง กล้องรุ่นนี้สามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด 4K ที่ 25 เฟรม per sec และถ้าต้องการบันทึกวิดีโอที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถบันทึกได้ที่ความละเอียด Full HD 1080 ที่ 60 เฟรม per sec และยังมาพร้อมกับเคสกันน้ำสำหรับผู้ที่ต้องการบันทึกภาพใต้น้ำโดยเฉพาะแล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัติที่เด่นนั่นก็คือการสั่งงานด้วยรีโมทควบคุมการทำงาน ที่สั่งให้บันทึกภาพหรือหยุดการบันทึกภาพได้ทันทีแค่เพียงกดรีโมทเท่านั้น ต่อมาอันดับที่ 8 YL YL 4K Action Camera โอ้โห ตัวนี้มีราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือ 1,299 บาทนะ อ้าว กล้องตัวนี้มีซอฟต์แวร์กันสั่นในตัว บันทึกภาพถ่ายทอดสดได้ กล้องยี่ห้อ YL คือยี่ห้อที่เป็นพันธมิตรและได้รับการสนับสนุนโดย Xiaomi จึงทำให้มั่นใจในคุณภาพที่เหมาะสมกับราคาอย่างแน่นอน YL ไม่เพียงแต่ผลิต Action Camera เท่านั้น ยังมีกล้องชนิดอื่น ๆ ที่ได้ผลิตและทำยอดขายได้ดีในประเทศจีน ดังนั้นเลยครับ จึงไม่ต้องเป็นกังวลว่าคุณภาพนั้นจะสู้ยี่ห้ออื่นไม่ได้ โดยกล้อง Action Camera รุ่นนี้สามารถบันทึกภาพที่ความละเอียดสูงสุด 4K ที่ 30 เฟรม per sec และ Full HD 1080 ที่ 60 เฟรม per sec ด้วยเซ็นเซอร์ Sony IMX 377 ซึ่งทำให้หมดห่วงเรื่องความคมชัดของภาพ แล้วก็มีอีกหนึ่งคุณสมบัติที่เด่นนั้นก็คือกล้องรุ่นนี้ยังมีระบบซอฟต์แวร์กันสั่น EIS ทำให้วิดีโอที่บันทึกมีความเสถียรและสั่นน้อยลง และยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อถ่ายทอดสดวิดีโอลงโซเชียลมีเดียได้อีกด้วย อันดับที่ 7 Xiaomi Mi Action Camera 4K โอ้โห ราคา 3,990 บาทเองนะครับ มีระบบกันสั่นที่จัดเต็มภาพคมชัดด้วยเลนส์ประกอบ 7 ชิ้น แค่ฟังชื่อยี่ห้อก็การันตีในเรื่องของความคุ้มค่าราคากล้อง Action Camera จาก Xiaomi รุ่นนี้ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพเกินราคาเป็นอย่างมาก มีดีไซน์ที่เรียบหรูบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงถึง 4K ที่ 30 เฟรม per sec และมีหน้าจอระบบสัมผัสที่ใหญ่ถึง 2.4 นิ้ว ทำให้การใช้งานกล้องทำได้อย่างสะดวกสบายตรวจสอบวิดีโอที่คุณบันทึกได้อย่างชัดเจน กล้องรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล A12 S75 ซึ่งเป็นชิปที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยปรับสมดุลภาพให้มีความคมชัด และช่วยลดภาพแตก พร้อมกับเลนส์กล้องที่ถูกประกอบเข้าไว้ด้วยกันถึง 7 ชิ้นทำให้ภาพที่บันทึกออกมามีความคมชัด สดใส สมจริงมากขึ้น และยังมีระบบซอฟต์แวร์กันสั่นถึง 6 แกนทำให้วิดีโอของคุณมีความนิ่งมั่นคง ไม่สั่นไหว จึงเหมาะสำหรับการบันทึกวิดีโอที่มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างมากเลยครับ ต่อมาในอันดับที่ 6 DJI Osmo Pocket กล้อง Action Camera ตัวนี้มีค่าตัวสูงถึง 12,500 บาทนะครับ ซึ่งมี gimbal ภายในตัวเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวและสาย Vlog กล้อง Action Camera จาก DJI รุ่นนี้มีดีไซน์ที่แปลกตาและดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ Action Camera เต็ม 100% ซะทีเดียว ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายสไตล์ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการเก็บภาพระหว่างท่องเที่ยว เดินป่า ปีนเขา จึงทำให้กล้องรุ่นนี้ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังเป็นกล้องที่มี gimbal มาในตัวเสร็จสรรพถึง 3 แกนทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการสั่นของวิดีโอ เพราะมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดินหรือกิจกรรมต่างๆ ที่มีการเคลื่อนไหวสูง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกล้องรุ่นนี้ คือสามารถบันทึกวิดีโอที่มีความละเอียด 4K ถึง 60 เฟรม per sec แล้วก็ยังเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วยครับผม อันดับที่ 5 GoPro Hero 7 Black กล้อง Action Camera ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้นิ่งด้วย HyperSmooth กันน้ำได้โดยไม่ต้องใส่เคส โอ้โห คงไม่ต้องถามถึงชื่อเสียงเรียงนามของ GoPro นะครับ เพราะว่ายี่ห้อนี้แทบจะเป็นผู้บุกเบิกของตลาด Action Camera ที่การันตีในเรื่องของคุณภาพอย่างไม่ต้องสงสัย แม้จะออกมากี่รุ่นก็ยังใช้งานได้ดีและพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่เสมอ แล้วก็แม้ GoPro รุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่คุณสมบัติการใช้งานก็ยังทำได้ดี และเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบัน ด้วยระบบกันสั่น HyperSmooth ที่มีอยู่ใน GoPro Hero 7 ทำให้ภาพวิดีโอที่ถ่ายออกมามีความนิ่งและมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก โดยที่ไม่ต้องใช้ gimbal หรืออุปกรณ์กันสั่นอื่นๆ เสริมอีกเลย แล้วก็นอกจากนี้ยังมี GPS ติดตามพิกัด และสามารถกันน้ำได้ที่มีความลึกถึง 10 เมตร โดยที่ไม่ต้องใส่เคสกันน้ำ แถมยังสามารถบันทึกวิดีโอที่มีความละเอียด 4K ได้สูงสุด 60 เฟรม per sec กับสตรีมมิ่งไลฟ์สดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อย่างง่ายดายอันดับที่ 4 Sony FDR X3000R บอกเลยนะครับ ตัวนี้เก่าและก็ยังเก๋านะครับ คุณภาพเหลือล้นคมชัดด้วยเลนส์อย่างดีจาก Zeiss ถึงแม้จะเป็นกล้องที่ผลิตออกมานานประมาณ 4 ปีที่แล้ว แต่ในทุกวันนี้ก็ยังมีคนนำมาใช้ในงานบันทึกวิดีโออยู่เป็นจำนวนไม่น้อย เนื่องจากคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของกล้อง Action Camera รุ่นนี้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ระดับภาพ CMOS ผนวกกับเลนส์ Zeiss ทำให้การบันทึกภาพวิดีโอมีความคมชัดสูงไม่แพ้กล้อง Action Camera รุ่นอื่นเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีรีโมท Live View ที่สามารถนำมาสวมใส่ได้เหมือนนาฬิกาข้อมือ เพื่อตรวจสอบภาพที่กำลังบันทึกจากกล้อง หรือกำลังตั้งค่าและสั่งงานอื่นๆ ผ่านรีโมทก็ทำได้เช่นเดียวกัน ระบบกันสั่นของกล้องรุ่นนี้เรียกว่า Balance Optical Steady Shot ซึ่งเป็นการกันสั่นด้วยฮาร์ดแวร์ทำให้การถ่ายวิดีโอมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องได้อย่างสบายๆ ส่วนความคมชัดของวิดีโอก็สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงถึง 4K ที่ 30 เฟรม per sec รับรองว่าได้ภาพที่ลื่นไหลคมชัดสมใจแน่นอนครับ ต่อมาอันดับที่ 3 GoPro Hero 8 Black กล้องตัวนี้บันทึกภาพได้ถึง 240 เฟรม per sec มาพร้อมระบบกันสั่นที่นิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็กล้องรุ่นนี้นะครับได้รับการพัฒนามาจากรุ่น Hero 7 นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความคมชัดของภาพที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับระบบกันสั่น HyperSmooth 2.0 ที่จะทำให้การบันทึกวิดีโอที่นิ่งอยู่แล้วกลับนิ่งขึ้นไปอีกได้อย่างน่าทึ่ง แล้วก็ยังมีขาเมาส์ติดมาด้วยกับตัวกล้องทำให้สามารถวางกล้องได้ทันที โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเลยนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยเลนส์ดิจิตอลที่สามารถปรับระบบภาพได้ง่ายเพียงแค่แตะบนจอ ซึ่งทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น พร้อมกับระบบที่น่าสนใจอย่าง Time Warp ที่คุณสามารถเร่งและก็ลดความเร็วของวิดีโอได้ง่ายๆ เพียงแค่แตะหน้าจอ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการบันทึกวิดีโอที่ให้ความละเอียด 1080 และก็ได้จนถึง 240 เฟรม per sec ทำให้ไม่พลาดทุกช็อตกับการเคลื่อนไหว ในเรื่องของการกันน้ำและกันฝุ่นทำได้ดียิ่งกว่าเดิม กล่าวได้ว่าสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยครับผม อันดับที่ 2 DJI Osmo Action มีจอคู่หน้าและหลัง พร้อมสุดยอดระบบกันสั่นกันน้ำได้ลึกถึง 11 เมตร โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ เป็นกล้อง Action Camera จาก DJI รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถเทียบชั้นกับพี่ใหญ่อย่าง GoPro ได้อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยฟังก์ชันที่ใส่มาอย่างครบครันนะครับ เช่น สามารถบันทึกภาพวิดีโอได้อย่างคมชัดและละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วยการถ่ายแบบ HDR หรือระบบจอคู่ 2 ด้านทำให้คุณสามารถตรวจสอบการบันทึกภาพหรือมุมกล้องของคุณได้จากด้านหน้าตัวกล้อง กล้องรุ่นนี้มีความทนทานสูงมาก สามารถกันน้ำได้ลึกสูงสุดได้ถึง 11 เมตร และสามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิต่ำสุดถึง-10 องศาเซลเซียสทำให้ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะร้อนหรือจะหนาว จะฝุ่นหรือจะฝนก็เอาอยู่ นอกจากนี้ยังมีระบบกันสั่น Rocksteady ที่ทำให้คุณสามารถบันทึกวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวอย่างหนักหน่วงได้อย่างนุ่มนวลและลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับ และก็พบกับสุดยอด Action Camera อันดับที่ 1 GoPro MAX มาพร้อมกับกันสั่นสุดเทพ บันทึกวิดีโอได้รอบทิศทาง 360 องศา โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นกล้อง Action Camera จาก GoPro ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นรุ่นตัวท็อป เนื่องจากคุณสมบัติและฟังก์ชันการทำงานของกล้องรุ่นนี้นั้น ถือได้ว่าจัดเต็มมาก สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 5 เมตร โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม การปรับเลนส์ที่มีถึง 4 แบบ และความละเอียดของการบันทึกภาพและวิดีโอที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดของ Action Camera จาก GoPro ของทุกรุ่นที่มีอยู่ในขณะนี้ GoPro Max 360 องศา สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด 5.6K ที่ 30 เฟรม per sec สามารถถ่ายภาพพาโนรามาได้กว้างถึง 270 องศาที่ 6.2 ล้านพิกเซล และที่จะเอ่ยถึงไม่ได้เลยก็คือระบบกันสั่นระดับสุดยอดอย่าง Max HyperSmooth ซึ่งถือว่าเป็นระบบกันสั่นที่ดีที่สุดของ GoPro จะ live streaming ก็ทำได้พร้อมเสียงคมชัดด้วยไมโครโฟนรอบทิศทาง 6 ตัว และยังมีคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องนำเสนอเลยนั่นก็คือการบันทึกวิดีโอแบบ 360 องศา ที่ทำให้คุณบันทึกภาพได้รอบทิศทางนั่นเอง ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับกล้อง Action Camera ครับผมโอ้โห ก็ต้องบอกว่า น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ถูกใจท่านผู้ชมนี่แหละนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ากล้อง GoPro ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ที่ถืออยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นกล้อง GoPro Hero 7 หรือ Hero 7 นะครับ Black นะครับเป็นสีดำตรงนี้นะครับก็เป็นกล้องคู่ใจตั้งแต่เริ่มทำคลิปวิดีโอแล้วแหละนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ